Wii Love You.
โอ้โห มาแล้วนะคะ ช่วงสุดท้ายของ Wii Love You
อ่าฮะ
อือหือ
ไปพักกันแป๊บเดียวดื่มน้ำอะไรกลับมาแล้ว มาพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวให้อาเล่นก่อนเลยเริ่มคนแรก
มาฮะ
อ่า
เอาให้เหมือนที่ซ้อมนะเล่นให้ได้
มาเลยครับ
ได้แล้วแหละไม่ห่วง
โอเค
คนดูคนโยนห่วงสิ
คราวนี้ขอห้าห่วงนะครับขอห้าห่วงเลยนะ
โอเค ห้าห่วงเลยฮะคน
เอาโยกฮะโยกเลย
โยนเลยไปเลย
คนละห่วง โอ้โห
ปุ๊บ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  ไปแล้ว
จริงๆโยเคาะโยคีอย่าไปเล่นมันเลยฮูลาฮูปทั้งรายการอะพอแล้ว
ขวาขวาขวา
ขวาขวา
ขวา
ขวาขวาอ้าวโห
เอ้ยเก่งมาก
ย แน่แน่มากแน่มาก
คะแนนเป็น double double ไปแล้ว ดูดีๆนะคะว่า
เราคอยสังเกตดูว่าใครจะโยนอ่ะซ้ายมาละ
นี่
ซ้ายซ้ายมาแล้วโยนมาแล้วซ้าย
พี่ออตโตะมาละ
เอาเลยเอียงเอียงรับไว้
ซ้ายซ้ายโอ้โหโอเค
ได้แล้วครับโอ้โห
ก่อนเลย
เยี่ยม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 มากมากเลย
เป็นสามห่วง
แรงขึ้นนะฮะแรงขึ้นอีกแรงขึ้นอีกคะแนนเยอะยิ่งแรงยิ่งเยอะยิ่งแรงยิ่งเยอะ
โห มันจะมีหลุดหัวไป
มันจะเร็วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหมมันจะมีหลุดหัวไปไหม
จะเร็ว
ไม่น่านะฮะ
ไม่มีเนาะ
เฮ้ยสองอันเลยซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายซ้ายโอ้ยขวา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 
ซ้าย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 โอ้ยหลังแรก
สามอันไปก่อนสามอันไปก่อน โหคะแนนเขาไปเยอะมากเลยอ่ะ
ขวามาแล้วขวาขวาขวา
ซ้ายฮะซ้ายขวา ซ้ายฮะซ้าย
เอ้าเฮ้ยมันอ๋อมันโกหกเหรอมันโยนพร้อมมันทำ
อ้าว โอ้
ป่ามันยกนี้
อย่างนี้พร้อมกันใช่ไหมแต่ว่าอ๋อ
ขวาเอ้า
โอเค
ดูลองดูก่อน
ใครดีใครดีพี่ออ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
สโยน
ซ้ายซ้าย
มันโกงมันโกงสี่อันแล้ว
โอ้ย สี่อันแล้วสี่อันแล้ว เก่งมาก
พี่โตนี่ไม่น้อยเลยทีเดียวพี่โต
โอ้โห
ตอนนี้คะแนนพุ่งไปที่จะ200แล้วครับตอนนี้
โอ้โหเฮ้ยคะแนนเยอะมากคะแนนเยอะมากพี่
ใคร โยนใครโยนพี่อ้อย
ซ้ายซ้าย
โตอีกแล้ว
ซ้าย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายโอ้ย
ได้ห้าอันแล้วห้าอันแล้ว
200 แล้ว
แรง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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห200โอ้โห
โอ้โห
ฝีมือมากๆเลย
คะแนนทะลุไปเลยนะคะ
เยี่ยมมากๆโอ้โห
โอ้ย
222
ฝีมือ
สุดฮะ
คะแนน
จริงๆ
เก่งมากนำโด่งไปเลยล่ะ
สุดยอดมากๆเลยตอนนี้
เยี่ยมเลยน้ำโด่งเลยจ้ะ
นำไปเลย
นำไปเลยนะจ๊ะโด่งยังไม่ต้องใช่ไหม
จ้ะ อ่ะมาตาแอปบ้างนะจ๊ะ
น้ำโด่งนะ
ยิ่งเหวี่ยงแรงเท่าไหร่คะแนนยิ่งขึ้นนะครับ
ขวานะขวานะขวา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 
เอียงก่อนเอียงเอียง
ขวาขวาขวาโอ้
มาแล้วมาแล้ว
ย
ต่อฮะต่อเลย
สู้เขาสู้เขา โอ้โหก่อนรับประทานอาหาร
เด้อหน่อยเด้อหน่อยเด้อหน่อย อ่ะซ้าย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 
มาแล้วมาแล้วฝั่งนี้เอียงไว้เอียงไว้
มาแล้วซ้ายซ้ายซ้ายโอ้
มาแล้วมาแล้วเอียงโอ
โอ้ย้
เอา
ย
ไม่เอียง
โขกเต็มฮะ
ใจเย็นใจเย็นฝั่งนี้ฝั่งนี้เอียงไว้เลยเอียงไว้เอียงไว้เอียง
ครับ ขวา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 โอเคเอาไปโอ
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
เค
โอเค
เยี่ยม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 
โห ไม่อยากไปกินขนาดนั้นไม่อยากไปขนาดนั้น
เราต้องเบี่ยงแรงขึ้นอีกเบี่ยงแรงขึ้นอีกเบี่ยงแรงขึ้นอีกสะโพกนี้ต้องแบบ
ใคร
เหมือน
โยน
เดี๋ยวพึ่งนะ
เจโรยนะฮะมาเลย
ใครโยน
ขวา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 โอ้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สี่อันแล้วสี่อันแล้ว
ย แน่มากมากแน่มากเอาเด้อแรงๆเด้อแรงๆคะแนนจะได้ขึ้นเร็วๆเอาเด้อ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 
แล้ว โอ้โหไม่อยากไปขนาดนั้นคิดดูแล้วกันจากคนที่ทำไม่ได้ จากคนที่ทำไม่ได้
โอ้โหโอ้โหเด้อ
คะแนนพุ่ง
อุ้ยคะแนน
โอ้เด้อแรงมากชอบ ดีเด้อแรงๆอีกแรงๆอีกโอ้โหเยี่ยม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 
ต่อไป ใครจะโยนใครจะโยน
ไม่ยังไม่มีใครโยนเลย
เอาทำไมอ่ะมา
เร็วๆเด้อเด้ออีกเร็วๆเอาคะแนนนำไปแล้วเอาเด้อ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 
โอ้โหซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายอ้าวขวาขวาหลอกมันหลอกมันหลอกโอ้โห
ขวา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 มาแล้วโอ้โหเยี่ยมเลยโอ้โหนำไปแล้ว
ไม่เป็นไรคะแนน
นำไปแล้วนำไปแล้วโอ้
นำไปแล้วโอ้โห
โอ้
โห
ย
โอ้ย
230
เฮ้ยนี่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนับคะแนนกันเลยทีเดียวนี
เอาละ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของทั้งสองคนกันดีกว่านะคะ
่ อือ
เมื่อกี้เป็นไงแอร์เล่นแล้วสนุกไหมเกมนี้
สนุกค่ะ
อ๋อแล้วจะมาเล่นอีกไหม
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมไม่เล่นแล้วอ่ะ
ไม่จะซื้อกลับไปเล่นที่บ้านใช่ไหมน้องแอมอะ
เล่นเล่น
น้องแอมอะครับ
คะ
ไปทำอะไรมาทำไมสะโพกถึงเด้อได้ดีขนาดนั้น
ก็นึกไว้ในใจ
เขาเป็นเจโลเขาเป็นเจโล
ผมเจโล
นึกไว้ในใจว่าไม่แพ้
อ่ะสรุปผลคะแนนแล้วนะคะสำหรับน้องแอร์นะคะ โยคะได้ไป69คะแนน
อืม
บวกอีก40บวกอีก222เป็น331คะแนน
ว้าวเด็กผมเด็กผมว้าว
121คะแนน31 คะแนน
331 นะคะ
นะฮะ
คะแนนทะลุเป้าไปเลยนะ
ใช่ฮะ
เยี่ยมจริง
ไม่เคยมีคะแนนสูงขนาดนี้แค่จะให้ไปกินข้าวกับคุณแค่นี้คะแนน 300กว่าทันที
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ใช่ฮะ
เดี๋ยวครั้งหน้าใครมาก็แล้วแต่บอกว่าแพ้ไปกินข้าวกับไอเทอรี่เนี่ยโอ้โห
ไปดูหนัง โอ้โห
ทุกคนเล่นกันเต็มที่หมด
แย่งกันเล่นกัน
ทะลุ
เลยฮะ
ข้าวเอาเต็มที่เลยครับพี่
เป้า 500 อ่ะต่อนะคะ
น้องแอมบ้างฮะน้องแอมเท่าไหร่
น้องแอมนะคะโยคะนี่ตื้อทำไปตอนแรกนี่ด้อยกว่าเขาได้
ตามหลังอยู่ตอนแรก
34นะ85แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ได้ไป230คะแนนเป็น
โอ้โห
349คะแน
โอ้โห
น
จริงจริง แน่
The winner ของเรา The winner ของเรา
บอกแล้วเนี่ยผมสะโพกดี
เอาละค่ะตอนนี้นะคะคนที่แพ้เนี่ยก็คือน้องแอนนั่นเองนะเราก็วันนี้เราจะลงโทษอะไรคะแกง
แล้ว
ต้องโดนยิงฮะ
ชอบปืนฉีดน้ำ
โดนอะไรยิงเธอรีบไม่ต้องทำตัดน้ำสีเลยเหรอ
ปืนฉีดน้ำใช่แล้ว น้ำสีเลยเหรอแม่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องขออนุญาตให้น้องแอนเนี่ยเขาไปเปลี่ยนเสื้อนิดนึงเอาล่ะเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ได้เลย
อือฮึ
save หน่อย save หน่อยเนาะ
มาแล้ว
save นิดนึง
นะฮะมาแล้วฮะอุปกรณ์มาแล้ว
ขอบคุณครับแน่มาแล้วอ่ะนี่ปืน
ไม่เล่นเจมส์บอนด์แล้วเหรอ
เจมบี้เหรอ แทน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 
แดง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 
ดึมดึม
โอ๊
แดง
ย
ดึมดึม
แดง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 
ยัง โอ้ยเอา
เอาเลย
โดน
เลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เฮ้ยเอาย่างเอาย่างเอา
ไป
เอาเลย
ย่างเฮ้ยผมยังไม่รู้เลยเดี๋ยวเอา
เฮ้ย พอแล
เฮ้ยผ้มห่วงคนนี้ฮะผม
ว
อ่ะ
ห่วงคนนี้
นี่คือขาย
180,000เลย LCD
ใช่ฮะผมห่วงคนนี้มากเลย
โอ้โหเทอรี่
เยอะไปปะ
เอาละค่ะก่อนจากกันไปเดี๋ยวเรามีของสมน้ำหน้าคุณ
อย่าเพิ่งถูตัวสิ ของสมนาคุณ
ของหน้าคุณ
สมนาคุณ
ฮะ ของสมนาคุณครับ
มามอบให้ ของที่ระลึกจากทางจีน
ของกำนันเป็นที่
ลึกที่ระลึก
ระลึกจากรายการ We Love You
มอบให้นะคะแต่ก่อนจะจากกันไปเราก็ต้องขอบคุณเสื้อสวยๆนะคะ
ใช่แล้วครับจากสองร้านเลย
ใช่ครับผม ร้านอะไรฮะ
ร้านคิงกี้นะครับแล้วก็อีกร้านหนึ่งนะคือ
โอ้โห คล้ายๆกินนี่หรือเปล่าฮะ
คิงกี้
กิน
กินนี่หรือเปล่าฮะ
เฮ้ยเขาสปอนเซอร์เอาเสื้อผ้ามาให้ใส่จะให้เขาไปกินอะไร
อ๋อโอเคโอเคฮะ
ฮะ
ร้านกิงกี้
คิงกี้นะ
กินนี่
นะคะ
ฮะ
ฮะ
ไปซื้อกันได้เลยแล้วก็
แล้วก็ อีกร้านหนึ่ง I love no name
I love Johnny
แล้วตัวเนี้ย
ใช่มี name นี่ไม่ซื้อ no name นี่ชอบเลย
นะคะก็
<laughs> I love no name
ให้เสื้อผ้าสวยๆมาใส่นะคะ
ครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆ
ผม
ขอบคุณมากเลย
เลยค่ะหรือว่าจะมีข้อติชมสามารถเข้ามาชมได้นะคะที่เว็บไซต์ของเราคือ
www.gsquare.tv ฮะคลิกเข้าไปที่ไหนฮะคุณเชอรี่
ชุมชนออนไลน์คลิกเข้าไปครั้งที่ We Love You
โอ้โห คอมเมนต์มาได้นะคะว่าอยากจะให้เพิ่มเติมอะไรหรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถเข้ามาได้ค่ะเอาละค่ะสัปดาห์นี้หมดเวลาของเราทั้ง3คนแล้วนะคะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ
ครับ เย้
We Love You นะคะสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
We love you.
สวัสดีครับ
Come on and try. Deeper and deeper.